สวัสดีค่ะ นางค่ะ จากทีมงานเสน่ห์รถบ้านนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะแนะนำรถนะคะ ขอแนะนำสถานที่กันอีกก็แล้วกันนะคะ วันที่เราไลฟ์สดกันวันนี้ก็คือสาขา 2 นะคะ ถนนซ่อมสร้างรังสิตปทุมธานีนะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 2 สาขา สาขาที่ 1 อยู่ถนนติวานนท์ค่ะ หรือถ้าใครมาไม่ถูกยังไงนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์นะคะ 064-787-9888 064-787-9888 หรือถ้า ช่องทาง inbox ก็ได้นะคะ ที่เพจเสน่ห์รถบ้าน Super Eco ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะเข้าฤดูฝนนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ฤดูฝน แต่เป็นช่วงของพายุเข้าฝนตกหนักหลาย ๆ พื้นที่เลย แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันใช้แล้วก็ผ่อนเบา ๆ สักคันหนึ่งวันนี้เรามีรถยนต์อีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันสุด ๆ ปีใหม่ ๆ รถสภาพดีมาก ๆ มาแนะนำให้ลูกค้ากันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นรถอะไรนะคะ เชิญเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถค่ายนิสสันนะคะค่ายนิสสันนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ปี 2018 ปีใหม่ ๆ คันนี้กันเลยค่ะ ปี 2018 นะคะ ประหยัดน้ำมันเรื่องประหยัดเนี่ยประหยัดสุด ๆ อยู่แล้วด้วยเครื่องแค่ 1,200 ซีซีแค่นั้นเองค่ะ เรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยได้ถึง 20 กิโลลิตรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็รองรับน้ำมันE20 ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจจะเป็นเจ้าของก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเดือดร้อนหาไฟแนนซ์มาจัดเอง ไม่ต้องใช้เงินสดที่จะมาซื้อเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายให้นะคะ แล้วก็ขับฟรีๆขับฟรีไปเลยค่ะ 45 วันกว่าที่จะได้ไปเริ่มต้นผ่อนค่างวดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะมี promotion ดีๆค่ะ ก็คือฟรีน้ำมันเต็มถังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ แถมประกันภัยให้ด้วยนะคะ และก็ มี รับประกันเครื่องยนต์ให้ 1 ปี 10,000 กิโลด้วยค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะคะ ได้เดือน 2 เดือน หรืออายุเท่าไหร่อยากได้รถใช้สักคันก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะติดขัดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่นี่ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ปัญหานะคะที่ทุกคนจะเจอกันบ่อยๆ คือปัญหาเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรือการไปยื่นกู้ที่อื่นมา แล้วเกิดปัญหาติดขัดเรื่อง tax เรื่องอะไรอย่างเงี้ยจัดมาหลาย ๆ ที่แล้วพี่มันยังไม่ผ่านเลยอะแล้วตรงนี้จะผ่านไหมเพราะบางที่เขาบอกว่าผมไป tax มาตรงนี้2ที่3ที่แล้วมันยังไม่ได้ มาจัดที่พี่จะได้ไหมลองดูนะคะ ที่นี่เราทำให้ผ่านมาได้แล้ว ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็ inbox เข้ามาที่แอดมินเพจเสน่ห์รถบ้านของเราได้เลยค่ะ ค่ะคงไม่รบกวนเวลาลูกค้ายืดยาวนะคะ ของเรายังมีรถให้เลือกหลากหลายเช่นเคยนะคะ เรามีรถด้วยกันทั้งหมด 2 สาขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถอีโคคาร์หรือจะเป็นรถขนาดกลางนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากได้ กระบะก็มีนะคะ ลูกค้า 4 ประตูแคปอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ inbox เข้ามาสอบถามเราได้เลย ไม่ว่าอยากจะได้รถรุ่นอะไรนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ และก็ขอฝากนะคะเพจเสน่ห์รถบ้าน Super Eco อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ 064-787-9888 นะคะ 064-787-9888 นะคะ เราอยู่ปทุมธานีนะคะ เส้นซ่อมสร้างรังสิตปทุมธานีค่ะ แล้วก็ฝากเพจเสน่ห์รถบ้าน Super Eco นะคะ ไม่รบกวนเวลายาวนานค่ะ ใครที่มองหารถใช้ในช่วงพายุฝนเข้าเนี่ย เชิญเลยนะคะ รีบๆกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ